ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับเอเอ่อไลน์นะครับ A C A L L V E T E ครับ Facebook ธนวัฒน์ซับพ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับ ล็อกเก็ตนะล้อมเพชรนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำทันตัวหลวงพ่อนะครับล็อกเก็ตล้อมเพชร สภาพสมบูรณ์มากนะสภาพ สวยสมบูรณ์นะ <coughs> หลังยันเกาะเพชร หลังยันเกาะเพชร ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาไม่มีตกนะล็อกเก็ตนะสภาพสวยๆนะ <coughs> เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับสองอาจารย์นะฮะทันตัวหลวงปู่นะปีหนึ่งเก้านะครับ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค หลวงปู่ศรีหลวงปู่ศรี สองห้าหนึ่งเก้านะฮะข้างหลัง เป็น พระอาจารย์สมบูรณ์นะครับ สวยๆก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้เป็น ผิวหิ้งนะผิวหิ้ง ก็เอาสัก หนึ่งพัน แล้วกันนะครับพระผิวหิ้งนะ หนึ่งพัน บาทแต่สวยนะครับไม่ได้ใช้ หลวงปู่ทวดนะครับวัดใหม่อมตะรสนะวัดบางขุนพรหมนะครับปีศูนย์สองนะ หลวงตาพันนะครับเรียกว่าหลวงตาพันนะครับหลวงปู่ทวดหลวงตาพันปีศูนย์สอง มวลสารเก่าของบางขุนพรหมนะครับมาทำ นะ พระไม่ได้สึกนะครับพระเขาจะเป็นโซนนี้จริงๆนะจะเป็นแบบนี้เลยนะพระตัว พระจะไม่ติดนะหน้าตาจะจะไม่ติด หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยไม่รู้ว่า เป็นเพราะว่าทำบล็อกกันเองนะผมว่าเดาว่าน่าจะทำบล็อกกันเองที่วัดนะแล้วก็ถอดพิมพ์นะจากเตารีดนะครับแล้วก็กดกันอะไรกัน พระเป็นโซนนี้นะเนื้อ เนื้อต้องแบบนี้นะครับ เอาพันสองนะครับ เนื้อบางขุนพรหมมวลสารบางขุนพรหม พระเจ้าในวิหารนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพระ พระเจ้าในวิหารพระทันตัวหลวงพ่อนะครับมีลงในหนังสือนะครับเนื้อผงน้ำมัน เนื้อจัดมากนะครับ พระเจ้าในวิหาร ราคาไม่มีตกนะเพราะว่าเป็นพระที่ ไม่ค่อยมีการเจอเท่าไหร่นะฮะ นานจะได้เจอ เนื้อนุ่มสวยนะครับ ผงน้ำมัน ขายตอนพีคๆนะจำได้ว่าขายไป สามพันห้าร้อย นะตอนพีคๆเลยนะ ขายกันไปเนี่ย <coughs> พระเจ้าในวิหาร หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เอา สองพันสามร้อย แล้วกันนะขอ สองพันสามร้อย นะครับ สมเด็จหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลังเสือ นะในกลุ่มประมูลกันเป็นพันนะงงเลยนะครับ ขายหลุดขายรั่วเลยได้มาได้มาขายไปห้าหกร้อยเนี่ย หลวงพ่อทองอยู่เอาหกร้อยแล้วกันนะเอาหกร้อยนะครับ สมเด็จพระครูสุพจน์นะครับหูใบสีนะ หูใบสีพระครูสุพจน์ พิธีปลุกเสก อินโดจีนนะครับปลุกเสกพร้อมรุ่นอินโดจีน ปลุกเสกพร้อมพระพุทธพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ สมเด็จพระครูสุพจน์เอา หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท คำข้าวรุ่นสองนะครับสององค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ ให้สององค์เลย หนึ่งพัน บาทคำข้าวรุ่นสอง องค์ หนึ่งพัน บาท <coughs> เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับเนื้ออัลปาก้า หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ได้ได้เนื้อพิเศษนะครับเนื้ออัลปาก้า เนื้อพิเศษไม่ค่อยเจอนะเอาหกร้อย เหรียญเงินคุ้มเก้านะครับในหลวง เนื้อเงินคุ้มเก้า ปีสองสองหลวงปู่โตปลุกเสก เอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะเนื้อเงิน ไม่ค่อยเจออีกแล้วนะครับ เคยขึ้นถึงหลักหมื่นนะ ลงมาเยอะมาก เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียงนะครับ อัลปาก้าชุบนิกเกิล หลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียง หลวงพ่อตาบวัดมะขามเลียงนะเนื้ออัลปาก้า ชุบนิกเกิล เอา สองพันสองร้อย บาทนะครับสภาพสวยมาก หลวงปู่ทวดปีศูนย์หก นะครับวัดครวนนะครับวัดครวนปีศูนย์หก หลวงปู่ทิมปลุกเสก หลวงปู่ทวดวัดครวนปีศูนย์หก ติดพลาสติกเนี่ยดูยากหน่อยนะ หน้าตาติดสวยนะครับ วัดควรปีศูนย์หกหลวงปู่ทิมปลุกเสกเอาแปดร้อย หลวงพ่อเส่งนะครับหลวงพ่อเส่งหลวงพ่อเส่งวัดบางนานะฮะ พิมพ์ล้อพิมพ์ วัดปากน้ำนะครับเอาสี่ร้อย ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับไม่มีเข็ม นะสภาพสวยเลยนะองค์นี้นะครับ สวยเลยนะผิวกระจกสวยๆวิ้งวิ้งนะ เลี่ยมคอนไปหน่อย ผิวกระจกวิ้งวิ้งสวยๆ ไม่มีเข็มพระศกจุดนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยบาทแล้วกัน พรมสีหน้าหลวงพ่ออีนะครับ พรมสีหน้าหลวงพ่ออี เนื้อเมฆพัดนะตูดตัดแบบนี้นะครับ เอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทเมฆพัด สมเด็จ คันธราชนะครับคุณแม่ชีบุญเรือน คันธราชเนื้อดินสองสี่เก้าเก้านะคุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิต คันธราชคุณแม่ เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท พระบูชารัตนะนะครับยุคต้นนะครับพระบูชารัตนะยุคต้น พระบูชารัตนะยุคต้น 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 หน้าตักประมาณสองนิ้วนะครับหน้าตักสองนิ้ว หน้าตักสองนิ้วฐานก็ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับนี้สองนิ้วสองนิ้วครึ่ง <coughs> เก้าสวยสินสวยงามนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยเดิม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหรียญ พระชัยหลังช้างนะครับ พระชัยหลังช้าง พระชัยหลังช้าง หลวงพ่อฤาษีลิงดำร่วมเสกปลุกเสกนะฮะ นะองค์นี้ซีลซีลเก่านะซีลเดิมสวยแชมป์โลกเลย นะมีสี่องค์คัดสวย เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท นะจบแล้วนะใครสนใจ รายการไหนก็รีบทักมาเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ